อ่างเก็บน้ำห้วยตาโบอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วที่ 2 บ้านอ่างตำบลมะขาม อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรีที่นี่มีวิวของทิวทัศน์ที่สวยงาม พร้อมบรรยากาศสดชื่นและร่มรื่นท่ามกลางภูเขาต้นไม้และน้ำในอ่างเก็บน้ำเลยได้ฉายาที่เรียกว่าปางอุ๋งแห่งเมืองจันทร์เพราะมีความคล้ายกับปางอุ๋งที่แม่ฮ่องสอนอย่างมากเลย อ่างเก็บน้ำแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งจุดกางเต็นท์ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักกัน แต่บอกเลยว่าบรรยากาศแบบฟินๆที่เราได้สัมผัสจากปางอุ๋งแม่ฮ่องสอน นั้นที่นี่ก็มีแทบจะทั้งหมดเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ หรือวิวของอ่างเก็บน้ำในตอนเช้าที่จะมีหมอกจางๆ ให้เราได้เก็บภาพบรรยากาศและซึมซับกับความโรแมนติกนี้กันด้วย แน่นอนว่าใครที่ต้องการสัมผัสหมอกยามเช้า พร้อมกับนั่งชมแสงแดดส่องทะลุผ่านต้นไม้ ก่อนที่จะกระทบลงบนพื้นน้ำแนะนำว่าให้กางเต็นท์นอนพักสักคืนที่อ่างเก็บน้ำห้วยตาโบเลย แต่ด้วยความที่มีพื้นที่ไม่กว้างมาก เลยทำให้รองรับได้ประมาณ 100 หลังเท่านั้น แนะนำว่าโทรไปสอบถามก่อนจะดีกว่า เพื่อเป็นการไปไม่เสียเที่ยว ถ้าหากไม่ได้นำเต็นท์มาเอง ทางอุทยานก็มีเต็นท์ให้เช่าเช่นกันค่ะ และยังมีบริการห้องน้ำต่างๆด้วย ส่วนไฮไลท์ในตอนกลางคืนคือการได้นอนดูดาวแบบฟินๆ เพราะที่นี่จะมีดาวหลายล้านดวง อยู่ทั่วท้องฟ้าเต็มไปหมดจนแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสถานที่ที่สวยงามแบบนี้จะอยู่ใกล้กรุงเทพแค่นี้เองถึงแม้จะมาพักแค่เพียงคืนเดียวเท่านั้น แต่ก็ได้คลายความเหนื่อยล้าทั้งหมดออกไปอย่างไม่น่าเชื่อเลย นอกจากนี้บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยตาโบยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติระยะทางประมาณ 2.4 กิโลเมตรอีกด้วย จุดเริ่มต้นของเส้นทางนี้จะอยู่ตรงที่สันอ่างเก็บน้ำ และกิจกรรมนอกเหนือจากการเดินป่า ก็คือการดูนกโดยเฉพาะนกเป็ดแดงที่อาศัยอยู่ที่นี่เป็นจำนวนมาก เพราะความอุดมสมบูรณ์ของป่าที่นี่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการหาสิ่งดีๆใหม่ๆมาฝากกันอีกนะคะ